ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ ตอนนี้ งานของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงาน นะครับทำโครง โครงเหล็กนะครับ ยื่นออกด้านข้างนะครับ ด้านข้างเพื่อจะทำการมุงหลังคา ตัวนี้ก็เจีย เหล็กก่อนนะครับ เจียเหล็กแล้วเราก็พ่นสีนะครับ สำหรับเจียเหล็กอยู่นั้นก็จะเป็น นะครับแฟมิลี่บ้านนาแล้วก็ พ่นสี เหล็กนะครับกันสนิมก็จะเป็นหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เย้ช่างแล้วล่ะ ไปพูดรถ เราไปไป เราไปกินก๋วยเตี๋ยว
มองจะปูกับกระเบื้อง กินข้าวแล้วบ่ได้ดอกเลยจ้ะ
มาเบิ้งนี่ปูกระเบื้องนี่ครับ
เอ้า
ปูกระเบื้องนี่แหละ
ลาดอกตรงนี้ล่ะ
ปูเบิดบ่
ปูเบิดนี่แหละครับ
มาแต่อันนั้นพอดี ไปหา
บกัดบ่
ครับประกาศประกาศประกาศครับ นี่แหละปูกระเบื้อง แต่ว่า ขอบขอบในนี่เพิ่นสิปูอีกสีหนึ่งขอบนอกอีกสีหนึ่ง ตามที่เพิ่นว่านะ แต่ว่าขอบนอกเอ้ยขอบในนี่เพิ่นสิปู ระดับเท่านี้เอาตรงมาเท่านี้ ระดับ เนี่ยระดับหูเนี่ย เฮ็ดแบบเปิดตุ้มก่อนนะ เปิดตุ้มถึงประมาณสองเส้นเพิ่นจะขึ้นมาระดับหู ที่ที่ ระดับหู เพิ่นอยากขึ้นมาระดับนี้คือแบบว่าเฮ็ดแบบเปิดตุ้มก่อนโอ้แล้วก็เปิดตุ้มตาม เดี๋ยวระดับนี้ แผ่นใหญ่เบื้องแผ่นใหญ่
หกสิบคูณหกสิบ
ครับผม
เอาก็ได้ข่าวว่า นั่นบอก
นะ
ก็ได้ข่าว
ครับว่า
ลงวังนึงอันนี้
โอ้ยอันนั้นเขา เขาใจพิษดอก
ก็ได้ยินข่าวสนอง
เขาอัน ทำทาซื้อดอก
ขนาดแค่นี้ไงว่าง
เบื้องแผ่นใหญ่เหรอหกสิบหกสิบ ก็เนี่ย รอบเนี่ยทั้งทั้งทั้งปูทั้งเบิดนี่แหละ แต่ว่า คิดตารางเมตรเท่าไหร่เท่าไหร่ เราอยากหูราคา
เป็นพืช
ครับผม
เป็นพืชผนังกันข่าวนี้ก็ติดเบิด
แม่ครับผม แต่อันนี้ตัวเนี้ยเพิ่นท่านได้ซื้อกระเบื้องมา เออตีตีรุ่นนี้มันกันแต่ตีรุ่นร่วมมาแล้ววะ เออ แต่ว่าปูตอนแรกสิปูพื้นก่อน
แม่น
เออสิปูพื้นก่อน
ว้าย
วัดวัดเบิ่งบ่จากตารางเมตร
วัดเลย
เออ
วัดรถเพื่อความมั่นคง
เพื่อความมั่นใจ
แน่ใจ
แม่น
เจ้าจะได้ตีเจ้าจะได้ตีตารางเมตรถูก
บวกลบคูณหารเอารถ
อืมบวกลบคูณหารเอา อันนี้ผมว่าประมาณหกเมตรนะผมว่า
วัดรถ หกเมตรละ ไปก็ว่างยี่สิบเซนโหเกินก็ได้
โอ้ยตารางเมตรไม่พอเดี๋ยว
ว่ามันบ่ได้อื่นได้แต่ละเมตร
สายสายวัดไม่ใส่เลยเดี๋ยว
อันน่ะอันน่ะอันนึง
สายวัดไหม
อันน่ะแต่ละเมตรแต่ละเมตรห้าเมตรบ่แม่นบ่
เออตารางเมตรมันหาเมตรเพราะว่าอันนี้มันสียาว
ห้าเมตร
ต่อเอา
อันนั้นมันหกเมตร
โอ้ยห่างแล้ว เอานั่นก็ได้ครับ
ห้าง
ห่างแล้ว
ดึงสุดแล้วมันอยากห้างเราได้
เออ เดี๋ยวดูว่าห่างแล้ว ครับเจ้าวัดบ้าง
เราจะสร้างอะไรเขาเฮ็ดเองเบิดเลยเนาะ
ได้ เอาละ สิประมาณหกเมตร
หกเมตร ยาว
หกเมตรอันนี้สิประมาณสิบเอ็ดเนาะ
ก็ลงไปหลายคนเลยห้าหกคนเลย ไม่ต้องมา
อ่า
ไปไปตั้งเหิงวันนี้ออกสีเพิ่นกระโดด จะพูดลงแล้ว
สิบเท่าไหร่
หกสิบเปล่าสิบหกสิบ ห้าสิบห้า
สิบเมตรห้าสิบห้า
หกสิบ สิบเมตรห้าสิบ
อืม สิบเมตรห้าสิบ ตีว่าสิบเมตรไอ้หกหกสิบตารางเมตรเอา
ตัวนั้น
หกสิบตารางเมตรมันต้องร่วมของเทิงในความนี้ เห็นบ่ล่ะ
เครื่องนี้ก็ต้องหา
เออรวมเทิงแล้วอันนี้วัด
เอา ทางเทิงต่างหากจังไดกับยังบริเวณ มันหรอ
อ๋อก็ต้องถึงก็ตั้งหากตัวเนาะ
นี่เขามาวัดนี่เพื่อ
บ่อันนี้อันนี้ความนี้ต่างหากเลย
เออความนี้ตั้งหาก
ความนี้ต่างหาก
อันนั้นอันนั้นรวมจากกันทั้งเทิงน่ะ
พื้นนี่ตั้งหากเออ
นะ
นี่ก็เมตรหนึ่ง อันนี้ก็สูง
เออ
หกสิบ
สูงหกสิบ
อืม
ไหลรวมตีราคาเลยแหละ
อืม
เท่าไหร่
สองเมตร
ไม่ บ่เก่งคืออันยาอาซีเด้อจะได้จักใบนอไปนี่วะ
สองเมตร
ได้อยังหรอ
ได้จักใบวะ
สี่ใบ
ฮะ
สี่ใบนั่นแหละ
แม่นบ่
เออ
เข้ามาสิบ่ได้แปดใบเลย
แจกเอาชื่อไหมใหญ่
หก สามเมตรเจ็ดสิบ
กินเบ่ละบ่
เห็นไหม
ว้าย
กินแล้วก็น้ำมันก็เทออกเลยคนธรรมดามันหนักเลยนะ
สามเจ็ดศูนย์
โอ้ โอ้ได้นอนเวียนแล้วใช่ไหม สงสัยไปอยู่
อันนี้ให้ได้เจียได้พอ
ฮะ
พูดอะผมเจียแล้วจุพูดอะ
เอาบ่ทันเจียบ่ดิ
บ่อันนี้ให้ได้เจียเว้ย
ว้าย
จะบ่ จะจะบ่ถามลูกถามเต่าก่อนนะพูดแม่เจียแล้วแม่วิ่งอยู่เสาพูดแม่
มาถามแล้วว่า ว่าเลี้ยวแล้วแด้นี่
ยัง มาเจอเรามาพ่นก่อน
โอ้ยบ่เจียแล้ว
อย่าไปพ่นอย่าไปพ่น เดี๋ยวลูกชายกับสิเจียอีกคือเก่าค่ะ พี่แม่พี่แม่พี่อยู่เสาพี่แม่
อันนี้ก็ยังเลยนี่เนาะ
อันนี้ปูไอ้นี่ซื้อเด้อ อันนี้น่าจะปูแบบ
เก้า
ไอ้เนี่ยก่อน ไอ้เนี่ย
เก้า
ปูนกาวเสื้อ
อย่างเดียว
เออ เพิ่มปูนกาวอย่างเดียว
เอาทั้งหมดล่ะ
ยาวให้แข็งแรง
บ่
ให้แข็งแรง ก็สวยเนาะ สวยมากเลย
อันนี้ก็สิสี่ตารางเมตร อันนั้นก็สิสองตารางเมตรกับหกตารางเมตร เพราะตีว่าเป็นสี่เมตรคูณหนึ่งเมตรนะนะ ก็สิสี่ตารางเมตรอันนั้นก็สองตารางเมตร เฉลี่ยพื้นที่ยังไงอันนี้สี่เมตรไอ้สี่ไอ้สี่หกตารางเมตรอยู่นี่ อันนี้หกสิบ อันนี้ก็จะบาทเขาก็จะเอาตารางเมตรจากบาทครับ
ในยุคยุคแถวบ้านตารางเมตรละร้อย
ตารางเมตรละร้อย ตีว่าเนี่ยเอาถ้าได้เลยก็โอ้อันอันลืมอันนี้พร้อมอีก
อืม
เออ อันนี้ก็ตีหกหกคูณ
ขึ้นมานี่
มันมันหลอบเนาะมันเสร็จหลอบเนาะ
เออมันก็ขึ้นไปนี่
อืม
อันนี้ก็เก้าสิบแล้วก็หกสิบ
ก็ ก็ตีว่าเมตรนึงนี่เพราะว่าหอเนี่ยมันเมตร
เออมันก็เมตรนึงมันก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ
อืม
แต่ปกติก็วัดแบบนี้แหละ
อืม
สองเมตรแล้วก็วัดแบบนี้แหละเฉลี่ยใช่กัน
อืม
ข้างนี้ก็วัดรอบ
อืมแบบนี้ก็วัดรอบ
แม่แล้วก็วัดรอบ
มันน่ามันน่าจากเมตรเห็นนะ
อืมยาวเท่าไหร่ใส่ตามนี้ ตัวนี้
อันนี้ก็สามเมตรสี่เออนั่นก็สี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรสิบเมตรสิบเมตรเอา
เออก็สิบเมตร
เออเพราะว่าตีผมตีนี่ให้สี่เมตรเลยนะฝั่งนี้ก็เมตรหนึ่งฝั่งนี้ก็เมตรหนึ่งเห็นนะ
ก็สิบเมตรเลย
อืม ก็สิบเมตรเห็นนะ
เมตร
เออคูณหกสิบ มันได้เท่าไหร่ได้ ได้หกตารางเมตรบ่เออก็สิหกตารางเมตร อืม ประมาณนั้นบ่หกสิบหกหกตารางเมตร
หกสิบเป็นหกสิบ
อืม ก็สิหกตารางเมตรบ่ สิบเมตรคูณหกสิบเซน
วัดจังซี่เลย ยาวยาวคูณกว้างคูณยาวก็แล้วดันตัวนี้วัดมาสุด จักเมตรสี่เมตรก็สี่คูณ หก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่หกยี่สิบสี่
สี่หกยี่สิบสี่
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ยสิบสองสิบสองเมตรสิบสองเมตร ลืมลืมนับนี่เพิ่ม <laughs> สิบสองเมตร เพราะว่าอันเนี้ยมันสองเมตรอันนี้มันสามเมตรเจ็ดสิบนะก็ได้ถ้าตีรวมๆไปแล้วก็ตีนับง่ายๆก็คือสิบสองเมตร อืม ก็สิบ หกตารางเมตรกว่าหกตารางเมตรครึ่งประมาณนั้น คือสองแผ่นมันหนึ่งตารางเมตรเด้ เห็นบ่ บ่แม่นนะ
มัน มันหกสิบมันมันสาม
เออมันสามแผ่นเนาะ
แม่นหกสิบจะมีสาม หกสิบจะมีสามแผ่น
อืม
นะคะผลิตศาลานะคะว่าจะปูกระเบื้องตรงไหนอยาก
หกสิบคูณหกสิบ
อืม
สามแผ่น
ช่างช่างไม่คุณหนูนะคะคุณบอกว่าอยากได้ไวที่สุดนะคะ
อืม
โทรหาช่าง
สามแผ่น
ห้าคนนะคะ
แม่น
วันนี้ว่างนะคะวันนี้มาดู
จะสามแผ่น
อืม
งานนะคะตามคนนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
คิดว่า รวมแล้วสิบสองสิบสอง
ตารางเมตร
อันนี้ข้างเทิงหก ข้าง ข้างสิบสองสิบสองเมตรมันได้จากตารางเมตรสิบสองคูณหกหกสิบอ่ะ สิบสองคูณหกสิบมันได้จากตารางเมตรความยาว
จ้ะนะคะ แล้วนะคะ
คูณจุดหกศูนย์
รวมแล้วได้ กี่ตารางเมตรคะช่าง
เพราะว่าอันนี้เขาตีว่าหกสิบเมตรอ่ะนะ หกสิบเมตรแล้วอันนี้อีก อันนี้อีกหกเมตรเอ้ยหกตารางเมตรอยู่เทิงนี่
ใช่กระวัด
ผมบ่แน่ใจได้ว่าหม้องนี้เพิ่นสิเอาบัวมาเอาบัวมาใส่บ่
ย่านเอาบัวใส่
อืม บัวสำเร็จ
แม่น
<laughs> ซื้อบัวสำเร็จมาใส่
ปูขึ้นมาก็เอาบัวสำเร็จมาใส่
แม่นครับ
ที่แต่งจะสวยนะ
มันจะสวยทาสีเอาทาสีขาว
ทาสีเอา
ใช่
ทาสี
ทาสีขาวทาสีทองแล้วแต่นะ
ทาสีเลือกเลือกสีเอา
เหมียน
อืม
เหมียนตามที่สั่งโอ้สั่งชำนาญอยู่ค่ะ
เนี่ยบัวสำเร็จแบบอยู่นั่นนะ
วัดแล้วบ่คะได้กี่ร้อยตารางเมตร
บ่ถึง
ตรงนี้ก็จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบสอง
แล้วตีว่ามันหน่อยโพดหรอ
ค่ะ
อืม
สิบสองตารางเมตร
ก็เป็นยังค่ะ เพราะว่า ลุงเพิ่นอยากได้ไวก็เลยห่วย
เมตร
โทรหาสั่งห้าคนไปเลย
สิบสอง สิบหก ยี่สิบ สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
ตอนนี้กำลังคำนวณนะคะว่า เท่าไหร่นะคะ
ประมาณยี่สิบตารางเมตรนี่แหละ
ทางเทิงเนี่ย
บ่รวมเบิดเลย
ฮะ
รวมเบิด
เจ้ายี่สิบตารางเมตรจังไหนเดี๋ยวนี้เจ้ายัดตัวเขาเด้
เอา
ตลอบนี่ก็หกสิบตารางเมตรแล้ว
หกสิบ
เจ้าก็ว่าไปเจ้าก็
เจ็ดสิบ
เราเอาจะบ่เดินนั่น
ว่าอะไร เจ้าเจ้าสิมายี่สิบตารางเมตรเนี่ยเบิดเดินนี่มันอัน
เจ็ดสิบ
เบิดเดินนี่มันหกสิบตารางเมตรแล้วเด้เจ้าสิว่ายี่สิบเจ้าสิขาดทุนเหรอเด้
เจ็ดสิบ แปดสิบ
อันนี้ยาวเท่าไหร่ท่านนี่
อืม ยาวหกเมตร
สุดพุ่น
กว้าง
สิบครับ
ยาวเอ้ยยาวกว้างหกเมตรยาวสิบ
กว้างหกยาวสิบ
โอ้ก็สิบ
กว้างหก
หกสิบ
คูณละสิบ
ยาวสิบ
ก็หกสิบ
หกหกสิบ
หกสิบครับ
ก็หกสิบตารางเมตรแล้วจะสิมายี่สิบจัง
เออก็มาบวกกันนี่
เออ มันก็มาบวกตัว
ตรงนี้
แปดสิบแล้วนี่
นี้ใส่ แม่ครับแปดสิบ
หึ ตัวนี้ยี่สิบพุ่นเหรอ
ประมาณ
คือที่ยี่สิบ
กับประมาณครับ
นี่เอาแต่ตัวนี้
เอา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 
วัดแต่ตัว
นี่
หนึ่งคูณ
รอบนี้
หกสิบ
สี่ดูเอานี่เอานี่
ได้ละหก
หก
ผม
สิบนี่ทั้ง
สี่
ตีให้เลยให้เมตรหนึ่งอันสี่เมตรหนึ่งคูณสี่กับสี่ตารางเมตรเองได้ครับข้างเทิงนี่
เทิงนี่ บ่วัดทั้งข้าง
หกสี่ก็ยี่สิบสี่
และอันนี้ก็สองคูณหนึ่งกับสี่สองตารางเมตรเองได้นี่
เออ เอาแล้วหกสี่
ผู้ใดละว่าน่ะ
หกตารางเมตรเองได้อยู่นี่
หกสี่ก็ยี่สิบสี่ต่อ
ฮะ
ตอนหกสี่มันก็หกสี่ยี่สิบสี่เลยกัน